สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะบุ๋มจะมาแนะนำนะคะ วิธีสมัครงานเรือสำราญยังไงให้ผ่านนะคะสำหรับคนที่มีประสบการณ์และไม่มีประสบการณ์ในการทำงานมาก่อนนะคะ ต้องเล่าก่อนนะคะว่าอันนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่แบบอย่างง่ายที่สุดนะคะ ตอนที่บุ๋มไปสมัครงานเรือสำราญเนี่ยตอนนั้นเนี่ยบุ๋มไม่มีประสบการณ์ในการทำงานห้องอาหาร ไม่เคยเป็นพนักงานหรือทำงานโรงแรมมาก่อนเลย ตัวบุ๋มจบนิติศาสตร์นะคะ แล้วก็เมื่อประมาณ เจ็ด ปีก่อนเนี่ยคือตัวเองอะต้องการที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองไปทำงานที่บนเรือสำราญนะอ่ะก่อนอื่นนะคะก็คือว่าให้ทุกคนติดต่อเอเจนซี่ที่เชื่อถือได้นะคะ ในเมืองไทยก็รู้สึกจะมีเอเจนซี่ที่กรุงเทพบุ๋มจำชื่อไม่ได้นะใช่ จำจำชื่อไม่ได้จริงๆอะ่ะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่เชียงใหม่เนาะถ้าเป็นของที่เชียงใหม่เขาก็จะดีลโดยตรงกับดิสนีย์นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นเอเจนซี่ที่กรุงเทพเนี่ยเขาก็จะดีลโดยตรงกับ เเรือ Norwegian เรือ เรืออะไร Royal Caribbean แล้วก็เรือสัญชาติอื่นแต่หลักๆก็จะเป็นประมาณ สามสี่ ที่นะคะ ที่ทางเอเจนซี่เนี่ยเขาแนะนำบุ๋มก็คือว่าหลักๆเลยคนที่จะไปงานเรือสำราญได้เนี่ยหนึ่งจะต้องพูดภาษาอังกฤษพอได้นะคะอันที่สองก็คือจะต้องสอบวัดระดับความรู้ผ่านอันที่สามก็คือจะต้องมีประสบการณ์ในการทำงานห้องอาหารหรือเรียนจบมาโดยตรงทีนี้ตัวบุ๋มทำยังไงให้ไปได้ใช่ไหมคะ บุ๋มตัดสินใจก็คือว่าไปสมัครงานนะคะ อันนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า ตอนนั้นเนี่ยบุ๋มไม่มีความรู้อะไรเลยเมื่อเจ็ดปีก่อนเนี่ย อาชีพเรือสำราญยังไม่ค่อยแบบหาข้อมูลได้บุ๋มตัดสินใจติดต่อกับครูพอสนะคะครูพอลหรือครูพอส <laughs> จำไม่ได้นะครูคนนี้เขาก็จะเคยไปทำงานบนเรือสำราญเนาะก็ตอนนั้นบุ๋มติดต่อกับเขาว่าครูคะบุ๋มจะทำยังไงดีตอนนั้นตัวบุ๋มเนี่ยไม่ได้ไปสมัครคอร์สกับเขานะแต่ด้วยความใจดีของครูเขานะคะครูเขาบอกบุ๋ม ลองไปสมัครงานไหม นะที่ห้องอาหารที่กรุงเทพนะสมัครงานทำงานได้สักปีนึงแล้วก็กลับมากลับมา สัมภาษณ์งานนะคะก็ด้วยความช่วยเหลือของครูแนะนำมานะคะบุ๋มเลยตัดสินใจไปสมัครงานที่กรุงเทพตอนนั้นเนี่ยไปทำงานใน โรงแรมแห่งหนึ่งตั้งใจจะไปสมัครในตำแหน่งพนักงานเสิร์ฟแต่ตอนนั้นเนี่ยตำแหน่งโฮสเตสเขายังว่างก็เลยตัดสินใจไปทำงานตำแหน่งโฮสเตสนะคะทำงานตำแหน่งนี้แล้วก็ข้อดีก็คือว่างานงานเอ่อ งานที่โรงแรมอะค่ะคือมันจะไม่ใช่แค่ตำแหน่งนี้บุ๋มจะต้องดิวกับแผนกแคชเชียร์จะต้องเสิร์ฟเป็นจะต้องเรียนรู้เมนูอาหารทุกเรื่องมันก็เลยเป็นข้อดีนะคะตอนนั้นเนี่ยโชคดีมากที่ว่าทำงานได้สี่เดือนเรือ Norwegian มารับอืมบุ๋มก็เลยตัดสินใจโอเคลองสอบดูเขาเรียกว่าสอบอะไรนะสอบวัดผลความรู้อะ เออเขาจะเป็น marlin test marlin test บุ๋มจำไม่ได้ว่าเขาจะเอา ที่คะแนนหกร้อยเต็ม หนึ่งพัน หรือยังไง บุ๋มจำได้ว่าบุ๋มสอบครั้งแรก ก็ก็ผ่าน รู้สึกว่าค่า test เนี่ยครั้งละพันเนาะ คือถ้าใครครั้งแรกไม่ผ่านก็ต้องจ่ายเงินต่อไปอีกครั้งละพันเนาะตอนนี้ตอนนี้มีใครบอกได้มั่งว่า marlin test test ครั้งละประมาณเท่าไหร่พันหนึ่งหรือพันสองจำไม่ได้นะ บุ๋มบุ๋มสอบ marlin test ครั้งแรกผ่าน ตอนนั้นก็เลยไปสัมภาษณ์ เรือ Norwegian มารับพอดี ก็ไปสัมภาษณ์ด้วยความที่ว่าเอ่อทางเอเจนซี่เขาก็พูดนะว่า คืออย่างน้อยเนี่ยควรจะคุณควรจะมีประสบการณ์ทำงานโรงแรมมาแล้วสักปีหนึ่งแล้วค่อยกลับมาสัมภาษณ์เนาะเพราะว่าโอกาสที่ได้ได้น้อย แต่ตัวบุ๋มเนี่ยบุ๋มเป็นคนไม่ค่อยกลัวอะไร บุ๋มรู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ยขอให้ฉันได้ทำแนทำงานตำแหน่งแบบต่อให้ตำแหน่งเงินเดือนน้อยที่สุดก็ขอให้ได้ได้ขึ้นไปก่อนนะคะ บุ๋มก็ไปสัมภาษณ์ <laughs> ตอนนั้นจำได้ว่าเลือกตำแหน่งอะไรอะตำแหน่งเอ่อ assistant waiter อ่ะเลือกตำแหน่งนี้ไว้ สัมภาษณ์เนี่ยเขาจะถามเอออันนี้เป็นเทคนิคนะ เทคนิคก็คือว่าถ้าใครอยากจะอ่ะบุ๋มขอพูดก่อนบุ๋มสัมภาษณ์ผ่าน แต่ในตอนสัมภาษณ์ผ่านเนี่ยเออเขาให้ตำแหน่ง restaurant steward มานะ ซึ่งเงินเดือนก็ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ดอลลาร์ บุ๋มรับไว้ก่อนค่ะ <laughs> นะ เทคนิคนะคะในการสัมภาษณ์หลักๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะสัมภาษณ์ผ่านเนาะให้ซ้อมไว้ก่อนสำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ ให้ซ้อมไว้ก่อน หลักๆเลยนะคะก็คือว่าให้คุณคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ Norwegian หรือ Royal Caribbean หลังจากนั้นนะคะ ถ้าใครสนใจงานในตำแหน่งผู้ช่วยเสิร์ฟ พนักงานเสิร์ฟ หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับห้องอาหารนะคะ ให้คุณเข้าไปเข้าไปในเว็บไซต์เรือนั้น เช่น ถ้าคุณสนใจเรือ Norwegian คุณคลิกเข้าไปในเอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท นอร์เวเจียน ดอท คอม นะคะ norwegian cruise line dot com เข้าไปปุ๊บเนี่ย ให้คุณคลิกเข้าไปที่คำว่า restaurant แล้วคุณค่อยเอ่อ print เอ่อเมนูอาหารนะคะ คุณจดจำเมนูหลักๆมาสัก ห้า เมนูก็ยังดี เมนูหลักๆก็จะหนีไม่พ้น Chicken Parmigiana Gnocchi เอ่ออะไรอะพวกเกี่ยวกับสเต็ก พวกเนี้ยให้คุณปริ้นมาก่อนสัก ห้า เมนู หลังจากนั้นให้คุณท่องส่วนส่วนประกอบของแต่ละเมนูนะคะ แล้วก็พอคุณท่องได้แล้วเนี่ย เวลาคุณสัมภาษณ์ หลักๆ เขาจะถามคุณเลยว่าคุณคุณมีประสบการณ์ทำงานมาก่อนหรือเปล่านะคะ ไม่ว่าคุณจะประสบการณ์แค่กี่เดือนหรือกี่ปีก็ตามเนี่ย คุณก็ตอบไปตามความเป็นจริง หลังจากนั้นเนี่ยถามว่าทำไมบุ๋มถึงได้ทำงานทั้งๆที่ทั้งๆที่นะไม่ได้เรียนจบมาด้านนี้ ทั้งๆที่ประสบการณ์ทำงาน บุ๋มบอกเขาตรงๆนะว่าบุ๋มอะทำงานที่โรงแรมมาสี่เดือน อืม ตอนนั้นตอนนั้นที่ Norwegian สัมภาษณ์เนี่ย รู้สึกตอนนั้นประสบการณ์ทำบุ๋มบุ๋มทำงานโรงแรมเนี่ยแค่สามเดือนครึ่งเองมั้งอะบุ๋มบอกเขาไปตามความจริงนะว่า บุ๋มไม่ได้เรียนจบมาทางด้าน การโรงแรม และบุ๋มเพิ่งจะเริ่มต้นทำงาน โรงแรมมาได้สามเดือนครึ่งบุ๋มพูดความจริงกับเขาค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้ผ่านไม่ผ่านเนี่ยเขาจะถามบุ๋มเลยว่า เอออาหารอาหารในห้องอาหารที่คุณไปทำงานโรงแรมมีอะไรบ้าง ถ้าใครนะคะท่องได้ <laughs> นะคะ คุณท่องไปเลยค่ะ คุณคุณปริ้น รายการอาหาร ของห้องอาหารใน Norwegian ใน Royal Caribbean มา แล้วก็ท่อง ตอนนั้นบุ๋มก็พูดกับเขาไปนะคะ ก็มีสเต็ก มี gnocchi มี chicken parmigiana มี blah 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 พูดไป อ่ะเขาก็จะถามต่อนะคะว่า <laughs> อันนี้เป็นคำถามที่บุ๋มรู้สึกว่าเป็นคำถามที่ทำให้เขาอะรับบุ๋มเข้าทำงาน ทั้งๆที่บุ๋มอะ เอ่อประสบการณ์น้อยมากๆ เขาถามบุ๋มว่าสมมุติว่าลูกค้าเนี่ย บอกคุณว่าอยากจะทานสเต็ก นะคะ คุณจะถามอะไรเขา <laughs> บุ๋มก็บอกกับเขาไปว่า บุ๋มก็จะถามเขาว่า would you like rare medium rare medium done or well done นะคะ ก็คือว่าระดับสเต็กเนี่ยเป็นระดับไหนอะระดับดิบหรือสุก พอหลังจากที่เขาฟังคำตอบบุ๋มไปเนี่ย เขาก็ให้บุ๋มผ่านนะคะ แต่ในการให้บุ๋มผ่านเนี่ยบุ๋มเริ่มต้นไปทำงานตำแหน่ง restaurant steward นะคะ ก็คือว่าเป็นตำแหน่งที่เงินเดือน baby มากเลย เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ดอลลาร์นะคะ อ่ะ ทีนี้บุ๋มเพิ่งมารู้ทีหลังก็คือว่าคนที่มีประสบการณ์ทำงานโรงแรมมาแล้ว หนึ่ง ปี สอง ปีเนี่ย บางคนก็ยังคงต้องเริ่มต้นที่ตำแหน่งนี้นะคะ อ่ะ หลายคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย ทำไม ทำไมการที่จะได้ตำแหน่งพนักงานเสิร์ฟมันยาก ก็เพราะว่า ตำแหน่งพนักงานเสิร์ฟแรงกดดันสูง ต้อง entertain ลูกค้า ต้องดูแลลูกค้านะคะ เพราะนั้นเนี่ยภาษาต้องได้ คือพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเวลาคุณไปอยู่กับพวกฟิลิปปินส์ อินโด อินเดีย พวกเนี้ยภาษาอังกฤษเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะคุณจะดูดอยไปเลยอะ เพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องน้อยใจนะคะ ใครที่แบบทำงานโรงแรมมาแบบปีหนึ่งสองปีห้าปีเราให้โอกาสตัวเองไปสมัครงาน ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาให้ผ่านขึ้นมา แม้ว่าจะเป็นตำแหน่งอะไรรับไว้ก่อน รับไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าการโปรโมทเนี่ยมันมีนะ เดี๋ยวบุ๋มจะบอกให้ว่าวิธีโปรโมททำยังไง อ่ะ พอหลังจากที่ คุณได้งานแล้วเนี่ย อ่ะ คุณสัมภาษณ์งานผ่าน ถ้าใครภาษาอังกฤษไม่เก่งนะคะ บุ๋มแนะนำว่าหลักๆเนี่ยก็ฝึกทำ marlin test ไปก่อน marlin test เนี่ยดาวน์โหลดเอาได้ในเว็บไซต์ฟรีๆนะคะ ตอนบุ๋มทำ marlin test บุ๋มก็อาศัยว่าดาวน์โหลดฟรีแล้วก็ฝึกบ่อยๆนะคะ ฝึกบ่อยๆ ฟังดีๆนะคะ ในการสอบ marlin test แต่ละครั้งมันมีค่าใช้จ่ายครั้งละพันบาทเนาะ เพราะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปสอบนะ ถ้ายังแบบยังทำ test ไม่ได้เกิน หกร้อย คะแนนนะ แนะนำทำไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆ ในการสัมภาษณ์ก็เหมือนกัน ในการสัมภาษณ์เนี่ย เอ่อ ถ้าใครทำตามที่บุ๋มบอกนะคะ ก็คือว่า print เมนูอาหารมาแล้วก็ท่องๆ ท่องนะคะ อ่ะเขาก็จะรู้ว่าเอ้ย ไอไอตรงเนี้ยมันมีผลมากๆเลยนะคะ ที่ที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณมีความรู้ เขาจะถามเลยอะว่า คุณลองบอกมาได้ไหมว่า เอ่อตอนที่คุณทำงานงานโรงแรมเนี่ยมันมีเมนูอาหารอะไรบ้าง เอออย่างเงี้ยอย่าตอบอาหารไทยไปนะ <laughs> พยายามตอบอาหารพวกแนวสเต็กแนวอาหารอินเตอร์อะ เออแนวแนวอาหารอะไรก็ตามที่แบบที่บนเรือสำราญมีอ่ะ อืมประมาณนั้นแล้วก็โชว์พาวไปเลยว่าโอ๊ยอาหารเนี่ยนะส่วนประกอบมีนี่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  อ่ะเขาก็จะให้คุณนะคะอ่ะแล้วก็ เอ่อหลักๆเลยสรุปหนึ่งต้องพูดภาษาอังกฤษพอได้ อันที่สองเลยเวลาสัมภาษณ์นะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่เก่งภาษานะ ลองเปิดโอกาสถ้าเกิดเรือสำราญมารับ ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ย ได้ไปสัมภาษณ์นะคะ กับคือคนคนที่จะมาสัมภาษณ์คุณเนี่ยจะเป็น จะเป็นเหมือนกับตัวแทนของทางเรือสำราญมาสัมภาษณ์นะคะ คือบุ๋มรู้ว่ามันอาจจะกดดัน แต่ว่าอย่าไปคิดว่าผ่านไม่ผ่าน คิดซะว่าถ้าไม่ผ่านฉันก็อย่างน้อยได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์คราวหน้าเวลาที่เราไปเตรียมตัวเนี่ย เราจะเตรียมมาดีมากขึ้นนะคะ ก็อยากจะบอกทุกคนเคล็ดลับมีแค่นี้นะคะ แล้วก็ อะไรอีกอะในการเลื่อนขั้นโปรโมทนะคะ เอ่อสำหรับตัวบุ๋มเนี่ยบุ๋มทำงาน restaurant steward มาสี่เดือน ตอนนั้นพอทำบุ๋มเริ่มต้นทำงานเดือนสิงหาเนาะทำงานจนถึงปลายเดือนธันวา ช่วงประมาณเดือนธันวาเนี่ยจะเป็นช่วงที่ทางเรือขาดแคลนตำแหน่ง พนักงานเสิร์ฟ เพราะว่า คนตำแหน่งนี้เขาอาจจะครบ contract เขาอาจจะกลับประเทศเขานะคะ ในระหว่างที่ขาดแคลนเนี่ย พูดผิดค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตำแหน่งผู้ช่วยเสิร์ฟ ตำแหน่งผู้ช่วยเสิร์ฟหรือ assistant waiter เนี่ย อาจจะขาดแคลนในช่วงเดือนธันวามกราเพราะว่าพนักงานผู้ช่วยเสิร์ฟพวกเนี้ยเขาอาจจะกลับบ้านเขาตามครบกำหนด เพราะนั้น restaurant steward ก็เลยมีโอกาสได้เลื่อนโปรโมทนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโอกาสในการได้โปรโมทจาก restaurant steward ไปเป็นผู้ช่วยเสิร์ฟ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่เดือนธันวามกราค่ะ เพราะนั้นเนี่ยหลายคน ที่บุ๋มรู้จักนะคะ ตัวบุ๋มมาโชคดีที่ตัวบุ๋มทำงาน เอ่อเริ่มต้นเดือนสิงหาคม พอบุ๋มทำงานไปได้สักเดือนธันวาคมเนี่ยตำแหน่งผู้ช่วยเสิร์ฟ ขาดแคลนเขาก็เลยเอ่อเลือกบุ๋มขึ้นไปเลื่อนโปรโมทไปเป็นผู้ช่วยเสิร์ฟ ทั้งๆที่ทำงานเอ่อบนเรือสำราญมาได้แค่สามเดือนกว่า นะคะ ทีนี้เอ่อมันก็ในขณะที่บุ๋มอยู่มาเนี่ย ก็จะมีหลายคนนะคะที่ทำงานมาก่อนบุ๋มเออเป็นคนฟิลิปปินส์อินโดอะไรเงี้ย เอ่อทำงานก่อนเราแต่ยังไม่มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง มันเป็นความโชคร้ายอะค่ะ บางคนเอ่อเข้างานมาเดือนอะไรวะ สมมุติว่าเข้างานมาเดือนกุมภาละกัน ได้เริ่มต้นตำแหน่ง restaurant steward กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาทำงานมาครบ เก้า เดือน ครบครบ contract ต้องกลับบ้าน ใช่ไหมคะ อย่างที่บุ๋มบอกอะค่ะ <laughs> ว่าบางทีไอ้ช่วงเดือนที่มัน low season อะเขาไม่ต้องการรับผู้ช่วยเสิร์ฟนะ คุณคุณกลับบ้านไปก่อนพอคุณกลับบ้านไปก่อนใช่ไหมคะ แล้วมันก็เลยทำให้ไอ้คนที่เข้ามาทีหลังอย่างบุ๋มอะบุ๋มเข้ามาทำงานเดือนสิงหาใช่ปะทำงานตำแหน่ง restaurant steward พอพอทำงานไปช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ยตำแหน่งผู้ช่วยเสิร์ฟว่างแล้ว <laughs> บุ๋มเลยได้เสียบตำแหน่งนี้ <laughs> นะ แล้วก็เลยไอไอคนที่คนที่ครบกำหนด contract เดิมอะกลับไปบ้านช่วงเดือนกันยาตุลาแล้วกลับมาอีกทีเดือนธันวากลับมาอีกทีก็คือตัวบุ๋มได้เลื่อนตำแหน่งแล้วเป็นผู้ช่วยเสิร์ฟ เพื่อนบุ๋มที่เป็นชาวฟิลิปปินส์หลายคนกลับมาอีกทีเดือนธันวาอ้าวยังยังทำงานตำแหน่ง restaurant steward อยู่ ถามว่าเพราะอะไรเพราะเขาเพราะว่าเขากลับไปก่อนนะคะ เพราะนั้นเนี่ยการเลื่อนตำแหน่งเร็วหรือช้าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดวงด้วยหนึ่งนะ ขึ้นอยู่กับดวงสองก็คือขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับอะไรอ่ะ ขึ้นอยู่กับหัวหน้างาน อืม ขึ้นอยู่กับหัวหน้างานด้วย หลายคนหลายคนเนี่ยทำงานตำแหน่ง restaurant steward มาหนึ่งปีถึงจะได้เลื่อนตำแหน่งไปเป็นผู้ช่วยเสิร์ฟ บางคนทำงานมาหนึ่ง contract สอง contract ถึงจะได้เลื่อนมาเป็นผู้ช่วยเสิร์ฟ อ่า บางคนอย่างบุ๋มกับเพื่อนอีกคนนึงอ่ะทำงานมาได้เกือบสี่เดือน ก็ได้เลื่อนตำแหน่ง ไม่ใช่ว่าเก่งกว่านะคะ เป็นเพราะว่าตอนนั้นที่ไปเนี่ย ใครใช้ให้ทำงานอะไรก็ทำ ไม่มีปากมีเสียง เออ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะ คืออย่าเป็นคนที่เขาพูดอะไรมาแล้วเถียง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 นะ เขาใช้ให้ทำงานยิ้มไว้ก่อนจ้ะ แล้วค่อยไปด่ามันทีหลัง <laughs> นะ ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่ง หลายคนไม่รู้ไปต่อต้าน ไปแบบ ไปแบบเขาพูดอะไรมาก็ไปเถียงเขากลับไปอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ก็เราก็จะไม่รู้ตัวเลยนะว่าทำไมเราถึงไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสักทีเนาะ เขาพูดอะไรมาไม่พอใจก็ยิ้มสู้ไว้ก่อนจ้า นะ อ่ะ อย่าไปคิดว่าเอ้ยมันแบบเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ย เออ ยิ้มสู้ไว้ก่อนนะ แล้วก็พยายาม เขาเรียกว่าอะไรอะ เรียนรู้ พยายามที่จะทำงานให้เขาเห็นว่า เออ เราไปเนี่ยเราใช้ได้นะ เราไม่ เราไม่มีประวัติแย่ๆ ไม่หยุดงานบ่อย ไม่ ไม่ เอ่อ มีปัญหากับ กับหัวหน้า เออคนไทยข้อดีคือยิ้มง่าย แล้วก็แบบ เออแบบอ่อนน้อมถ่อมตนน่ะ เออบุ๋มก็ว่าตรงนี้มีส่วนที่ทำให้เราอะได้เลื่อนตำแหน่งนะ มีส่วนมีส่วนเลยแหละ เพราะว่าเออมีมีเพื่อนฟิลิปปินส์บุ๋มหลายคนที่ทำงานมาก่อนบุ๋มอะอย่างที่บอกว่าเออทำไปแล้วหนึ่ง contract กลับมาก็ยังคงได้ทำงานตำแหน่งเดิมนะ มันก็มันก็คือมีส่วนในเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตน ในเรื่องของความที่เป็นคน friendly เป็นคนที่ไม่เรื่องมาก อืม มีส่วน แล้วก็พอได้เลื่อนขั้นมาตำแหน่ง assistant waiter แล้วเนี่ย ถ้าใครอยากจะทำงานเป็นตำแหน่ง waiter เนี่ย แนะนำเลยนะให้ให้คุณทำงาน assistant waiter สัก หนึ่งถึงสอง contract ถ้าเขาเห็นว่าคุณเป็นคนใช้ได้ เป็นคนที่มีพัฒนาการด้านภาษานะ เออเขาก็จะให้คุณเลื่อนไปตำแหน่ง waiter waitress ได้นะคะเอ่อตำแหน่ง waiter waitress ก็อย่างที่บอกเงินเดือนประมาณ พันหกร้อย พันแปดร้อย ดอลลาร์ ก็จะมากกว่าผู้ช่วย สองร้อย ดอลลาร์นะ อืม แต่ในขณะที่คุณทำงานเป็นผู้ช่วยเสิร์ฟเนี่ย คุณคุณเรียนรู้อะไรได้นะ จริงๆ แล้วตำแหน่งผู้ช่วยเสิร์ฟกับพนักงานเสิร์ฟเนี่ย ในทุกๆ สิบ วัน สิบสี่ วันเนี่ย ทางห้องอาหารเขาจะมีการแบบ test ความสามารถอยู่เรื่อยๆ ทีเนี้ยหลักๆก็คือว่าตอนทำงานบนเรือมันเหนื่อยมากเนาะ มันไม่มีเวลามานั่งท่องเนาะ <laughs> คือทำงานเหนื่อยมากอะ่ะ คือเหนื่อยมากถึงขั้นที่ว่าแบบบางทีเขาถามว่าอาหารเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรอะ่ะ เราตอบไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าแบบคุณลองคิดดูดิทำงานติดกันไม่มีวันหยุดอะ่ะ คือจะเอาสมองที่ไหนมานั่งจำเนาะ นอนอีกทีก็ตีหนึ่งตื่นอีกทีก็หกโมงเช้าอีกวันหนึ่งอะคือแบบนี่ยังไม่นับช่วงเวลาแบบเรือเออเวลาเข้าสู่ช่วง time forward backward ถ้าเมื่อไหร่ที่ time forward ไปหนึ่งชั่วโมงข้ามเขตมหาสมุทรที่แบบเขตรอยต่ออะ time forward คืออะไร time forward ก็คือว่าเวลามันจะไวกว่าเดิมหนึ่งชั่วโมง อย่างเงี้ย เท่ากับเวลานอนเราหายไปอีกหนึ่งชั่วโมงอะเออ เพราะนั้นเนี่ยนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมการทำงานบนเรือสำราญถึงไม่ค่อยมีเวลาแบบท่องอะมันไม่มีวันหยุดนะคะ <laughs> เออ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าแบบเรื่องเรื่องสนุกสนุกบนเรือเนาะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าดีกว่าเนาะสำหรับใครมีคำถามอะไรนะ ก็ก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวจะทยอยตอบให้นะคะ วันนี้เอาเท่านี้ก่อนค่ะ